จ้ะ ปลา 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 ใครวะ
สวัสดีค่ะ
แล้ว
กินข้าว
โอ้ย กินกันยังข้าวนะลูก โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ แต่จึ้งคุณเด้
ตัวจึ้งปุ้มหนึ่งย่างดังเลย
ใครวะ
มากินข้าวเด้อ มากินข้าวตอนนี้เลย ไปดูสิ ขยับไปสิ กินด้วย ป๊าด <laughs> ตั้งกล้องเองกับเป็นเว้ย ลูกสาวหลานเนี่ย ใครจะกินข้าวกับแป้งหอม จะกินหยังวะคุณน่ะ นึ่งปลาแล้วก็ไข่ อุ้ย มื้อนี้อากาศเย็นเย็น เย็นมากค่ะ เย็นมาก อากาศเย็น กินข้าวกับแป้งหอม
ใช่ หอม
ไม่ใช่หอม ไม่ใช่หอมหรอ แม่นหยังซั่น
แป้ง
โอ้ แป้ง <laughs> เอากับแป้งหอมนั่นเด้ สิเป็นหยังซั่น เอากิน ปาด พ่อนึ่งปลาให้ นึ่งปลาอย่างคักเลยมื้อนี้ หัวปลาก็มี
หนาว
หนาว ใส่เสื้อแขนยาวเลยซั่นดอก หนาวน่ะ อากาศมันก็เย็นเนาะ เอากินเลย
ขาว
อากาศมันเย็นเนาะ เย็นกัน ห่มผ้าแน่นปะ บ่ห่ม กินผักครับ กินผักนะ กินผักกับแม่เนี่ย ครับ กินผัก ลูกแล้ว ผักกะหล่ำกับนึ่งปลา แป้งหอมมะนาววะ แม่คือเย็นแท้ ฝนบ่ตกนะจ้ะ แต่ว่ามันลม ลมแล้วอากาศมันเย็นเลยหนาว เพราะว่าฝนบ่มี ไปตกทางใดบุ
อืม
เดี๋ยวมันแก่ละ
เอาดิ
อย่าไปกวนมัน ตั้งใจกิน อย่าไปคุยกับมัน
เออ เดี๋ยว
อย่าไปคุยกับมัน ตั้งใจกินนะ
แล้ว เฮ้ย จากเลย
ปลาเนาะ ปลาค่อใหญ่ โอ้ แม่หนาว ลูกบ่หนาว
ใช่
เออ ฮ้อนว่าซั่น คือสั่งว่า ต้องมี 200
มา
ตัดหญ้าแท้นะบ่
ตัดหญ้าให้ควายน่ะ
วางไว้นะ 200 ก็ดีละ
อืม อืม
อย่าไปกวนมันนี่หว่า ตั้งใจกินข้าวค่ะ ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวเลย ตั้งใจกินข้าวแบบ บ่ดียาก็ดี บ่ดียา บ้า เนาะ ไม่ต้องอย่างนี้ครับ เอาโทรศัพท์เต็งไว้เนาะ โทรศัพท์ไว้ เอาละ วางไว้
บ่มาหามึงวะ โอ้ย แสดงว่าสิบ่ดี
กินปากเลย มื้อนี้แป้งหอมลาไปก่อน บ๊ายบาย